พันอุ้มลุ่มครับพันอุ้มลุ่ม หืมหลังนี้มีอาการครับ จีเงียบเงียบจีเงียบเงียบ อยู่อยู่ หืม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่นะคุณลุงคุณป้าขี่ขาคุณนายมาสุขูสุขคนครับผม มาครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าแล้วครับ อยู่หาอยู่หน้าหาอยู่หากิน เหมือนเดิม ใส่ไม้ทงหน้าครับมื้อนี้ เหยื่อที่เราจะใส่มื้อนี้เป็นเหยื่อใส่เดือนครับ ขอโทษขออภัยท่านที่กำลังกินข้าวน้ำเนาะครับเนาะ มาลุยกันเลยครับเดี๋ยวมันสิคำก่อน ใส่เหยื่อ ใส่ขี้ร้ายเนี่ย สิขาดละเด็ดออก แค่นี้ครับ ปักลงไปเลย หมาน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  มาครับพี่น้องครับ มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันมายามเบ็ดเป็นน้ำกันครับผม ว่าคืนนี้เฮาสิหมานบ่เนาะครับเนาะ ไปลุยกันเลยครับ ครับ ตั้งแรก ไป ป่าคือ ไปอยู่จังไดป่า อืมเหยื่อยังเหลือคือเก่า อืม อืมหลังนี้มีอาการครับ ใจเงียบๆใจเงียบๆอยู่อยู่ อืม อุ้ยเอียนเอียน อุ้ยเอียนใหญ่อุ้ยเอียนตัวแบบใหญ่ มึงละบาทนี่ พี่น้องหมานหมานหมานครับอู้ อยู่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  เอียนตัวแบบใหญ่ครับแต้มแรกเข้าหมาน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 ครับ โอ้ คือซีดคักเนี่ยเลย เอ้ยเข้าไปในถุงเออ นี่แหละหมานหมานครับบ่คันตายเลยสดๆเลย อย่าบอกได้ว่ากลืน เรียบร้อยดี เอาไปปลดอยู่บ้านเฮาครับ โอ้ใส่สวยเลยนี่ ลูกน้องก็แล่นน้ำปนมา โอ้ยจะมันสิเห่าอีหยังดอกเว้ย ยังเหลือคือเก่า อันนี้ก็ยังเหลือ เอ้ยเป็นจังได๋น้อปลาปู เปลี่ยนเลย เหยื่อเท่าไหร่ มีดอิ่มซิมบุล่ะ เออ แม่มึงละพาหนุ่มลุ่มอีกแล้วครับ อุ้ย อุ้ยปลาปลาปลา อุ้ยขัดเกือบหักวะ มามา อู้ปลาดุกไซส์สวยๆครับหมาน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  ปลาแต้มแรกเข้า อู้มันถือยังวะเออ เกือบรุดแล้วนี่ ดูเฉยๆอยู่เฉยๆสิ อยู่เอออยู่เฉยๆ ดูก ไม่เอาลูกไม่ดื้อ โอ้ย นี่มันจะไปใส่ ใส่งามๆเหลืองอุยหุยเลยพี่น้องเอ้ยปลาดุกนา ใส่ก่อน ใส่ก่อนปลด เดี๋ยวจะไม่ได้กิน ไปหมานหมานครับ มัดไว้ละเอียนสิออก นี่ กินเสื้อเหงื่อเต็มถ่วงเลย อ้าว หมันหมันใจลงหมูเก่า ล้างนี่ร้อน โอ้ บ่ลำตื่นตื่นเลย เป็นตะมวนถึงว่าทางพุ่นก็ได้ ฮะ หมาก็ได้ อ้วนอัวไปหมาหมดนี่เว้ย เอ๊ะทั้งเครื่องนี่มีดเลยปะ ปลาบ่ขึ้นมาบ่ ยังยังคือเก่า เฮ้อ มีอาการครับหลังนี้ อุ้ย พี่น้อง เห็นอยู่บ่อุ้ยคอใหญ่ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยบ่ใหญ่ปานใด ใส่สวยๆใส่สวยๆครับซ้ำนี่ พอดีกินแซ่บ ใส่ซ้ำนี่กินแซ่บหมานหมานหมานครับ อู้ปลาอยู่หายตื่นตัวนี่ มันนี่น้ำเลิกหมานหมานครับ ใส่ถุงก่อนปลด นี่ กินมินมิน ปึ๊บน่าหมานหมานครับ อยู่ ปลาแตกเลย อืมยังละดึงเข้าฟังตัวนี้ โอ้หลุดบ่อยู่ นี่ให้เทิงสุด นี่เหลือ ครับ สรุปขึ้นนี่ครับพี่น้องครับ สามแต้มบ่คือกันจักอย่าง ปลาดุกหนึ่งตัวปลาคอตัวหนึ่ง ยันตัวหนึ่งใส่สวยๆครับ เอาไว้เฮามาลุ้นมาเบิ่งกันอีกมื้ออื่นเช้าครับผม ไว้เจอกันมื้ออื่นครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับทุกคนครับ มาครับผมมากู้เบ็ดไปน้ำกันครับ ไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกันเลยครับพี่น้องครับเช้านี้เฮาสิหมานบ่ครับผม ไป หลังแรก บรรยากาศยามเช้าๆครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาสวยงามแฮงครับผม โอ้ยเหงื่อยังเหลืออยู่ก็มี พันอุ้มลุ่มครับพันอุ้มลุ่ม อยู่อยู่บ่ล่ะโอ้ยหลุด โอ้ย หลังนี้มีอาการครับพี่น้องครับ มีอาการมีอาการเดี๋ยวมาเบิ่ง โอ้ ปลาดุกครับ ตายขอรอเลยหมานหมานครับ แต้มแรกเศร้านี่เบ็ดกับสีเบิดเหลืออยู่สามหลัง เออ ตายตายอืดเลย ใครอยู่บนข้างเนา เช้านี้เฮาแต้มเดียวครับพี่น้องครับ <laughs> คือว่าล่ะครับหาอยู่หากินก็มีหมาแหน่บ่หมาแหน่เนาะ ก็บ่เป็นหยังครับว่าแต่ได้ ตัวเจ้าของตื่นแต่เช้ามาเอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ บรรยากาศบ้านเฮาอีสานสวยงามเสมอครับ ได้กินใบเขากินโคนกินตมนี่ก็โอ้สดชื่นหลาย ใครก็ไปดมควันดมหยังอยู่เนาะ <laughs> นี่นะครับ ผู้ใดที่อยู่ต่างแดน เฮ็ดงานไกลบ้านก็ มีโอกาสกับมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องเนาะครับเนาะ มาเติมพลังจะไปสู่กันไหมครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้พอกันคลิปหน้าครับผม